ไปดูอีกหนึ่งคลิปอันนี้ต้องต้องเตือนจะเดินทางไปไหนมาไหนช่วงสงกรานต์นี้เนี่ยเตือนเลย
ค่ะ
แล้วครอบครัวหนึ่งไปกันรถหลายคันนับดีๆสมาชิกครบหรือเปล่า
ค่ะ
เดี๋ยวสุดท้ายจะกลายเป็นเหตุการณ์แบบนี้นะครับ
เขาใส่เสื้ออะไรนะ
นั่นไง
เสื้อลายเหรอ
นั่นไง
โอ้โห โอ้โห โอ้โห
อากงอยู่นี่
โอ้โห
อากงอยู่นี่
อากง อากงไปไหนมา
เก่งไหม
โอ้โห
เก่งไหม
โอ้โห ร้อนปะเนี่ย
ฮะ
ยืนร้อนปะ
จะร้องไห้สิ
เนี่ย ลืมอากง ถามอากงไปไหนมาก็หน้าตีก็ลืมอากงอ่ะ
อืม
นี่ฮะครอบครัวนี้ไปเที่ยวกันไปที่บางปูครับปรากฏว่าไปกันเนี่ยรถสองคันต่างคนต่างเข้าใจว่าอากงอยู่ที่รถอีกคันหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ อีกคันนึงก็เข้าใจว่าอากงน่าจะอยู่อีกคันนึงนะ
เออต่างคนต่างเข้าใจครับแต่สุดท้ายไม่มีใครเข้าใจจริงๆเพราะว่าอากงยังอยู่บางปูอยู่
ยังอยู่ที่เดิม
โชคดีที่พูดคุยกันก่อนออกมาไม่ไกลนักฮะ
ค่ะ
ก็โทรเช็คกันว่าเอาอากงอยู่ไหนอยู่คันนั้นไหมอยู่คันนี้ไหมปรากฏว่าเอาไม่อยู่สักคันฮะ นี่ฮะก็เลยวนกลับมารับอากง เนี่ยก็เลยต้องเตือนภัยกันหน่อยเรื่องราวแบบนี้เกิดขึ้นได้นะ
อืม ค่ะ
เกิดขึ้นได้กับทุกครอบครัวเมื่อสักครู่น้องเฟรนไฟบอกว่าตัวเองก็เคยลืมเหมือนกันใช่ไหม
เคยเหมือนกันไปเที่ยวกับครอบครัวค่ะ แล้วคนเยอะมากแล้วลืมคุณยายไว้
อ่า เฮ้ยเนี่ย
ก็เลยกลับไปไปรับคุณยาย
นับสมาชิกให้ดีนะครบหรือเปล่าก่อนออกเดินทางนะครับ
ค่ะ เออ เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นได้นะคะ คุณผู้ชมก็นำเรื่องนี้มาฝากกันค่ะ